สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาที่งาน SKECHERS City RC Run นะครับ ครั้งที่ สี่ แล้ววันนี้ผมจะพาใครไปวิ่งกันบ้างเดี๋ยวมาดูกัน สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาที่งาน SKECHERS City RC Run นะครับ ครั้งที่ สี่ แล้ววันนี้ผมจะพาใครไปวิ่งกันบ้างเดี๋ยวมาดูกัน
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
มาแล้ว สวัสดีเพื่อนๆช่องผมหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ามานี้มีใครกันบ้างเนี่ย ถอดแมสแทบไม่ทันเลย
สวัสดีค่ะพึ่งค่ะ หรือบวยพึ่งก็ได้นะคะ
สวัสดีค่ะ ครีมค่ะ สวัสดีค่ะ มิงค่ะ มาลิงมิงมิงนะคะ
สวัสดีค่ะส้มจีดค่
โอ้
โอ
ะ
้
ย
ย โอเค เดี๋ยวทั้งสี่ท่านนี้เราจะวิ่งไปด้วยกันนะครับ
ใช่
ได้โจทย์ยัง
ได้แล
เรียบร้อย้
ได้แล้วนะงั้นเดี๋ยวเราไปดูนะ
ว ยากจังเลยอ่ะโจทย์อ่ะ
ยากไหม ไม่มี
เออ
สบายสบาย
งงแล้วเนี่ยงงแล้วเนี่ย
งง
โอเค
ตึบเลย
ไป
เดี๋ยวไปด้วยกันนะครับ มา ไปเลย ไป
เลยค่ะ
พร้อมยังลุย
ไป
ไปด้วยกันค่ะ จอดเพื่อสะพานกลางน้ำนะคะ แล้วก็ต้องเห็นไอคอนสยามด้วย
ผมยัง
นี่นี่นี่ถึงแล้ว
ส่วนข้อที่สี่มาจากจีนกินคู่กับแป้งทอดและเจ้าชาย ทายซิอะไร มาจากจีนกินคู่กับแป้งทอด แล้วก็เว้นวรรคเขียนว่าเจ้าชายด้วย
จีนนี่ขนมจีบได้ไหมไม่ได้ ต้องกินกับแป้งทอดด้วย
กับแป้ง
แป้งทอดอะไรก่อน
แป้งทอดนี่ปลาทั้งโกหรือเปล่าปลาต้องโก
ปลาท่องโก
ใช่ใช่ไหม
อ่าแล้วอะไร
อะไรกินกับปลาท่องโก
แล้วมาจากจีนจีนคนจีนจะชอบกินแบบ
อะไรอ่ะ เขาต้องคุย
น้ำน้ำเต้าหู้เหรอ
จีนไหม
เอ้ยเป็นเป็นพวกแบบอาหารเช้าก็แบบข้าวต้ม
ไม่ใช่ใช่ไหม
โจ๊กอะไรอย่าง
โจ๊ก
โจ๊ก
งี้
อ๋อโจ๊ก
เจ้าชาย
เจ้าชาย
เจ้าชายด้วย อะไรอะไร
เจ้าชายอะไร
โจ๊กปริ้น
เออ
ไปค่ะ เราไปหาโจ๊กปริ้นกัน
ข้อต่อไป
ข้อต่อไป
สถานทูต อีริกคันโตนายักษ์สองตน โอ้สถานทูต รู้จักอีริกคันโตนาไหม
นักฟุตบอลปะ ใช่ปะ นักฟุตบอลแมนยูอดีตนักฟุตบอลแมนยู
โอ้โหนี่แฟนพันธุ์แท้เนี่ย
แต่นี่เป็นหงแดง
น่าจะเป็นคนฝรั่งเศส
ก็เป็นสถานทูต
สถานทูตฝรั่งเศส เอองั้นไปสถานทูตฝรั่งเศสก่อนแล้วกัน ค่อยไปหายักษ์สองตนเอาว่าอยู่ที่ไหน
โอเค นั้นเรา let's go
ไป
ไปกัน
เลย
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปตามหายักษ์คู่ ที่สถานทูตฝรั่งเศสค่ะ
ฝรั่งเศ ส
มาช่วยถ่ายด้วย
สถานที่ต่อไปที่เรามาก็คืออาคารไปรษณีย์กลางบางรักค่ะ
ไปรษณีย์กลาง
นี่ร้านซาลาเปาใครอยากกินบ้าง
ร้านซาลาเปาร้านนี้ร้านดั้งเดิมเก่าแก่แล้วก็ชื่อดังมากเลยนะคะต้องอย่าลืมมาชิมกัน เรามาถึงแล้วนะคะ
มาแล้ว
เอออันต่อไปคังคูไบ
เตรียมไฟใหญ่
คังคูไบ
ทางไป
ไปคังคูไบ
อินเดียอ๋อตรงนี้
มีอะไร
อินเดียเอ็มอะไรอ่ะ อินเดียเอ็มโพเรียม
ไปอินเดียเอ็มโพเรียมกันค่ะ
ผ่านมาถึงจุดนัดพบนะครับสะพานพระปกเกล้าสะพานลอยฟ้าเย
เย้
่ สวยงามสวยงามนะครับ เมื่อกี้ก็ถ่ายรูปมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สนุกมากเลยอ่ะเดี๋ยวน้องๆจะมีบางคนที่กลับก่อนนะครับอ่ะ
เดี๋ยววันนี้ส้มจี๊ดต้องขอกลับก่อนเนาะเพราะว่ามีธุระต่อแต่ว่าวันนี้กิจกรรมซิตี้รันของ Skechers สนุกมาก สนุกมากชอบมากแต่ละที่ที่ได้ไป
โอกาสหน้าจะเจอกับน้องๆเขาใหม่นะครับ
เจอกันใหม่ค่ะ
ส่วนผมไปต่อ เดี๋ยวผมไปต่อ เอาให้จบไป
ไปจุดไหนต่อครับ
หาหาฮาเล่อยู่ครับพี่
ฮาเล่เหรอครับ
ใช่ครับใกล้จบแล้วครับสนุกมากเลยครับ
ไหมคะเหนื่อยไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะ ไม่เหนื่อยค่ะ สนุกดีค่ะ
ซื้อของกินยังครับ
ซื้อเยอะเลยถึงเวลาเราพร้อมหยิบเลย
โอ้โห ไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใครแน่นอน
เราสับขาหลอกเลยค่ะ ไม่เหมือนใครแล้วด้วยเพราะไม่มีใครเหมือนเรานะ
นี่นี่นี่
ถึงแล้ว ถึงแล้วจบแล้ว เดี๋ยวลองไปดูกันว่าใครจะได้ที่หนึ่งงานนี้ครับไป
คุณยายก็นั่งขายดูแบบน่าสงสารมากเลยค่ะ ก็เลยแวะซื้ออุดหนุนกับคุณยายค่ะ แล้วก็คิดถึงแม่ด้วยอะค่ะ
อยากรู้
ข้าวหมูแดงท่าดินแดงนะครับ
ข้าวหมูแดงท่าดินแดง
ท่าดินแดงต้องกินข้าวหมูแดงนะครับ เพราะว่าหมูแดงที่ร้านนี้อายุ ห้าสิบ ปีอาแปะขายเองเลยนะครับ
โอเคครับ โอเค จบแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ SKECHERS City RC Run ครั้งที่ สี่ ส่งน้อง ๆ ไปแล้ว แล้วก็เราอยู่ที่หน้าร้าน Skechers สาขาไอคอนสยามนะครับ มีสินค้ามากมายหลากหลายจริง ๆ นะครับสำหรับรองเท้าที่เปิดตัววันนี้นะครับ Skechers GoRun Razor เอ็กซ์ เอส ทู จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรีวิวแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีนะครับ วันนี้ผมปอลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมครั้งหน้าถ้าเปิดรับสมัครแล้วรีบมาสมัครนะ สนุกมาก บ๊ายบาย